ห้าคำถาม
ก่อนซื้อรถตัก
สวัสดีครับวันนี้ผมกูรูเจ๋งครับพร้อมด้วยกับ
กูรูแจ็คครับ
วันนี้ผมได้รวบรวมห้าคำถามสำคัญนะครับที่จะมาแนะนำทุกท่านที่กำลังจะเลือกซื้อรถตักล้อยางกันนะครับ ข้อหนึ่งนี้สำคัญมากนะครับเรื่องสเปครถที่เหมาะกับธุรกิจของท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นค้าวัสดุก่อสร้างหรือค้าพืชผลทางการเกษตรหรือธุรกิจท่านอีกมากมายนะครับท่านถามไปยังพนักงานขายเลยว่าธุรกิจนี้เหมาะสมกับรถรุ่นไหนมีสเปคแบบไหนบ้างบางท่านค้าพืชผลทางการเกษตรนะครับท่านก็ต้องรู้ว่าการตักบุ้งกี่นึงเนี่ยได้เท่าไหร่ความสูงนะครับจากพื้นดินถึงสลักบุ้งกี่เนี่ยได้เท่าไหร่ เพราะส่งสินค้าทางการเกษตรนะครับ จะต้องตักสินค้าพวกนี้ขึ้นในรถสิบล้อก็ต้องอาศัยในเรื่องของความสูงอันนี้ก็สำคัญต้องถามนะครับปรึกษากับพนักงานขายได้เลยถ้าพนักงานขายให้ข้อมูลท่านได้ครบถ้วนอันนี้อยู่ในใจเลยครับเลือกเลย ข้อสองครับความพร้อมของอะไหล่ท่านต้องสอบถามไปยังพนักงานขายเลยนะครับว่าท่านสามารถสั่งซื้ออะไหล่ได้ที่ไหน มีช่องทางในการสั่งซื้ออย่างไรขั้นตอนในการจัดซื้อจัดส่งเป็นอย่างไรรวดเร็วไหมนะครับทันใจหรือเปล่านะครับนอกจากนี้ท่านต้องสอบถามเผื่อไว้เลยนะครับนะฮะว่าสามารถหาซื้ออะไหล่ทดแทนได้ที่ไหนได้บ้าง สำคัญนะครับต้องสอบถามข้อสามนี้สำคัญนะครับท่านต้องสอบถามไปเลยนะครับว่ามีศูนย์บริการที่ไหนบ้างนะครับมีรถบริการนอกสถานที่หรือเปล่านะครับในช่วงรับประกันเขาออกมาดูแลให้หรือเปล่ามีบริการตรวจเช็คไหมอันนี้สำคัญนะครับ
ข้อที่สี่ มีการรับประกันไหมเงื่อนไขการรับประกันเป็นอย่างไรบ้าง ท่านสอบถามกับที่ปรึกษาการขายไปเลยครับว่าเครื่องยนต์รับประกันกี่ปีอะไหล่รับประกันกี่ปีเมื่อท่านสอบถามคำถามข้างต้นทั้งสี่ข้อไปหมดแล้วและมีความต้องการที่จะซื้อรถตักล้อยางท่านสอบถามคำถามข้อที่ห้าไปเลยครับ ข้อที่ห้าเงื่อนไขการซื้อมีอะไรบ้าง อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี เงินดาวใช้เงินดาวเริ่มต้นคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาตัวรถ การผ่อนชำระสามารถผ่อนชำระได้สูงสุดอยู่ที่กี่ปี และที่สำคัญครับโปรโมชั่นส่งเสริมการขายมีส่วนลดของแถมอะไรให้ท่านบ้างสอบถามไปให้ครบเลยนะครับ
ครับและนี่ก็คือห้าคำถามสำคัญนะครับที่จะทำให้ทุกท่านเลือกซื้อรถตักล้อยางได้ง่ายขึ้นนะครับ
สาระดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามพวกเราได้ที่
และอย่าลืมนะครับแค่คุณคิดก็เท่ากับเริ่ม Start up
Start up กูรูสาระความรู้สู่ความสำเร็จ
กูรู แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ